ตอนนี้จุดไฟแล้วพี่น้อง น้ำมันไม่พอเขาจะใส่ให้เต็มเลย ทอดทีสองกระทะ นี่เหมือนเขาจะทำไก่มาจากบ้านแล้วนะครับตรงนี้ อะไรอุปกรณ์ลงละ ดูอุปกรณ์ก็เท่มาก เจาะเองหรือเปล่า ตอนนี้กำลังจัดอุปกรณ์ ส่วนคุณภรรยาก็เตรียมฝั่งนู้น น้องๆก็จะเช็คน้ำมัน นี่เช็คน้ำมันว่าร้อนหรือยัง ลงไปทั้งกระบังเลย ก็คลี่คลายทีละอัน โอ้ เดือดรุ่มเลย
ก็เริ่มแล้วน้ำมันได้แล้วเนาะ อ๋อนี่เป็นปลา
อันนั้นปลาเหรอ
ใช่ใช่ปลา
ปลาหรือกุ้ง
ปลา
อ๋อปลาไม่มีกระดูกเหรอปลาไข่ปะ
น่าจะปลาไข่
ปลาไข่อ๋อ
อันนี้ตัวกี่บาทไม่รู้
เราไม่รู้น่าจะพันอ่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ไอร้อนร้อนมากพี่น้อง ร้อนสุดๆ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
กุ้งเทมปุระ
กุ้งแล้วทำไมดูอันนู้นมันเหมือนปลาเลย
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นกุ้งเทมปุระนะพี่น้อง โอ้แต่ชิ้นใหญ่นะ
อ๋อนี่เป็นกุ้งนะ
เออ
ไม่ใช่ปลากุ้ง
เออ
กุ้งครับ
เออ
เนาะอ๋ออ๋อมันอยู่คนละฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นปลาอีกฝั่งเป็นกุ้งหรือเปล่าใช่ไหม
อ๋อ
เออผมก็มองมันด้วยเห็น
อันนี้ไก่เนาะ
เป็นหางปลา
อันนี้ไก่ป๊อป
อันนี้ไก่ป๊อป
อ๋ออันนี้คือทอดไก่ป๊อป
แล้วถ้าไก่ป๊อป
ไก่ต๊อกไก่ต๊อกอีกอย่างหนึ่ง
ไม่ไก่ป๊อป นี่เป็นไก่นะครับไก่ป๊อปไก่ ป๊อปถ้าไก่ล็อก
แสดงว่าสุกเร็วนะ
ใช่ใช่น่าจะถูกเร็ว อ๋อนี่คือตัวนี้คือกุ้งเทมปุระ นะครับแล้วก็
นี่แม่ค้านะ
นี่คือของ
ตอนนี้ก็เช็ดของนะ ให้เรียบร้อยเดี๋ยว ไก่จะขึ้นนะ
พ่อค้าพูดไทยได้นิดหน่อย
นิดหน่อยแต่แฟนเขาพูดไทยได้เยอะ
อ๋อแต่แฟนเขาพูดไทยได้เยอะ
มาแล้วเหมือนจะขึ้นแล้วนะพี่น้องนะ ขยับอ๋อไปพักตรงนู้นก่อน
ตรงนี้นะครับ
ปิดไฟนิดนึง มาแล้ว ไก่ป๊อป
ខ្ញុំចាក់មួយ
นี่ นี่ มาแล้วกุ้งมาแล้วไม่รู้ว่าอยู่อันไหนโอ้วันนี้ น่ากินมากพี่น้อง บีบแก๊สนิดนึง บีบไฟ
ចាក់មកកន្លែងមួយកន្លែងមួយ។
โอ้
โอ้ใหญ่มากปลาอะไรไม่รู้
ปลาเหรอปลาไถ่นะมิ้ง
ปลาไข่นะ
ปลาไถ่ เขาทอดน้ำมันไม่ดำเลยเนาะ
ใช่ เทคนิคคือเขาจะเอาเศ
ตะแกรงเศษออกตลอด
ษ ออกถ้าไม่เอาออกมันจะดำ
ใช่ เราจะเพิ่มน้ำมันให้เต็มกระทะเหมือนเดิม
อันนี้ chicken
ไก่ไม่มีกระดูก
ไก่ไม่มีกระดูก
ไก่ไม่มีกระดูก เมนูต่อไปไก่ไม่มีกระดูกพี่น้อง ตรงนี้จะเป็นอะไรที่แบบยาวๆเขาจะลงตรงนี้ ตอนนี้จัดไก่ไม่มีกระดูก2กระทะเลย
นี่คือไก่ไม่มีกระดูกสองกระทะเลยแสดงว่าเมนูนี้ขายดีนะครับ
ถึงกระทะที่2แล้ว แม่ค้าก็จะเป็นรวม มาพอดี ลูกค้าก็มาซื้อแล้วอุดหนุนแล้วนะ วันนี้ไม่รู้เขาเขย่าไหมอันนี้ต้องเขย่าไหมไม่ต้องเขย่าเนาะ
អត់រកអត់ក្លុបរឿងអត់ ក្មេងបងក្មេងមកបាច់ទៅ
อ๋อแถมให้ด้วย คนแรกแถมให้เลย
ชุดละ
เอาไปป้อนกล้ามของ
20 บาทนะครับ
ยังกันจ้า
ใบปอน ใบปอนกรัมนะ3,500
อ๋อนี่ลูกค้ามาก็เลือก
นี่ลูกค้ามาแล้ว
หยิบเองนะครับ
มาใหม่ๆพอเสร็จลูกค้ามาเลยนะพี่น้อง ขึ้นมาเรื่อยๆ
อันนี้แก ใส่บอลได้
นี่
กระลอกอะไร เออกระลอกอาหาร ยอดก็หมอ
อ๋อนี่เขย่าเขย่าแล้ว จะเป็นรสต้มยำ
ที่นี่นอกจากเขาจะ ชุบเกล็ดขนมปังแล้วเขาไปเขย่าด้วย นะครับถ้าเป็นสามารถก็แค่ชุบแป้งเนาะไม่มี เกล็ดขนมปัง
เลือกได้เลยนะครับ เลือกไก่ได้เลยนะ ทอดเมื่อกี้เลย ตอนนี้น้องๆเขากำลังมาดูว่าจะกินไก่อะไรกัน มาแล้ว